Wah oh, tu Nyanyi dia Islah

วสวัสดีตอนเช้า้าก่นมาใช้สุไทเจ้าผู้บใช่บัดีย้ยมันเพื่อ <c oughs> เพื่ออมันออกนะบอย่า <c oughs> มันเปื่อนสุดเพื่อนเาเพื่อมอมนี่ถถันน,นีอากาศอากาศตอนแรงๆโขยพี่น้องกับโบแรงประ,ม,ประมาณส,าสี่โมงสี่โมงยัง าาเขียัเอจ้าเดินเร็วๆทบ่าจากระยุนกยุสคนแ้วยุบอีกสามคนโอ้เดินแดดสสวยปะอาต คนคนไทยบริต่างประเทศฮะมีกล่องเชิญโต๊ะครับเนาะมีบ่อทางเข,าข่าคนนะทางเล็ก จน,นไรด้ค่ะอ,อ๋อค่ะฟังไม่รู้มความไม่รู้ความไม่รู้ไม่รู้ความขนาดไม่รู้ความอ <c oughs> ๋อ,อจะพูดไบัดนี้บัดนี้เราจะไปไหนจะไปกงนู้นกงนู้นที่ก็เฮ้ยอย่าวอาก่อยว่วาแตอะไรเอาหมด một, một chun, chút hạ. hạng ngủ cưng nữa điện em mát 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 Má Má mát mát ở đâu Ở mát mát Ở Ở làm cái Ở làm cái ัวลร้อเห็นฟันไม่ได้แต่อ๋อเจ้าลิปสติกเพิมันบ่เหีเดี๋ยวลิปสติกมันจะไหลลงมาติดฟันแล้วฟันจะแดงสซนเพิ่นไหซ้ซนเพิ่นไข,ข้าอายคนเหลือเกินอ๋อเจ้าข้าขึ้นไม่ไม่รู้ไม่รู้รรว่าต้อมองอค่ะ้าไม่รู้ยว่าเพราะอะไร สวยหรือแปลกใช่ขาาสวยหรือข้าแปลกปเนียต้องดีสส อ้อมกันปะอย่างอ้อมออมกันแล้วคนคือหลายแห่งนะสาวสุบัตแล้วคนเชียวได้ส่วนหลายสาวใทยกันหลายถันะเทศไทยเนาะเกินนี่กับเรื่องบงสร้างขด้วยเลย đâu bắt cái này ขึ้นพี่เนาะบัด

นี่เจ็บเจ้าหลายเ่เานเมนกนิมองนั่นเป็นวาเาบินบ่อนัเจ้าพาบ่อะเดิบร์นบอสราคเปนเบิ่บอไกด้วานั่ Cùng ừ. vào đây đó Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ chơi <laughs> khinh thân vô hàm khinh nó Ba này có hàng cho งามเราจะมาเห็นตัวจริงงาม l e สโก o สวยอ๋อเจ้าอ๋อเจ้าว่าวันนี้ข้าสวยหรือไม่ความจริงขอความจริงขอความจริงอ๋อเจ้าว่าข้าสวยหรือไม่ฮ่อนเนาะโดยนี่จะเป็นข้างแรกที่เขาได้มาหินเนาะ มาเห็นว่ามเกียววัดอาลุ่มโอ้ยถดงามะลิคนบ่มาเช่อยากี่เด้อยวัดอน้อโอ้ยสมัครนั่พี่น้องเลยกับกอดโทดกอไพ่น้ำลายแล้วจะก้มหนาลงดุม แต่เป็นวันยุทธนี่คือสีลายนะสัสวนเนาะนี่ก็เป็นวันจันเนาะนี่นี่วนยังไงบันนี้ใครละจะเป็นวันยุทธนี่แห่งสีลายเขี่ยคนก็ลายลายหมักหน้าตาเนาะหมักหน้าลายตาใช่ใช่พอเจ้าย้อนกลับไปในยุคอยุธยาได้หรือไม่นี่พี่น้องค,คอมเมนต์มาว่าเจ้าใส่ชุดไทยเนี่งามรีนคนน่ะปล่อยนี่ ถึงมาใน้ี่นี้เนาะเพว่าปันหาคือนางกิบทยบีเบเ้าเป็นยืนพี่แบบังน้าอะอย่างเี้ <c oughs> <c oughs> งยง่างเงเนาะพี่น,อน้องกะหลิงเอาเนาะเพราะว่าคนมันกาลายพีนน่น้องเลยเป็นใจความรสึกเจ้าขึ้นมาเที่ยววัดอรุณดีใจที่แบบสิ่งใดที่เขาบอกคย สิ่งใดที่เขาบอกเคยเห็นแล้วเขาเห็นแล้วเขาดีใจสุดนบอกอันมองนั่นนขึ้นเพื่อไปฟังนั่นบอกเน่ยเอาจะสิไปเพื่อจะสิลอยไปหาใครอีกเอาไปหาผู้ชายเออไายแล้วไนตั้นโต๊ะน้องเขาบอกว่าสมหวังไปหาผู้ชายไปเบิร์กบอกไปเบิ่์กบอกไปลุงหานบ่ก พกันตอนคืนเรือะเป็นถนนตนพี่น,น้องสมัครเข่นในสาสงนไดดีใจเราจตื่นเต้นแห่ร้าเราแล้วก็ต้องขอ้อมือขอบคุณท่านคุณจะดีหลายๆแล้วที่ได้เ้ยเรือล้วนสนัรสนถนนแถนเนาะ่น้ง ใ่ค่ะใช้จ่าเนาะก็ここต้องขอบมดีความคุนะ้มกันแล้วก็ต้องปล่อยให้เป็นดีๆไม่แย่เนาะคนคิดจะได้ก็ไข่ย่างนี้คิดในแระเป๋ให้ได้ดังใจปรารถนาเนะาะการงานก็ขอให้ราบรื่นแต่กับอุปกรณ์เร็จแต่จะเป็นสมเร็จเนาะลืมพันกันารตื่นเต้นนะเจ้าบุญใจว่าว่าเชิญเดียวมาดีใจแล้วเนาะใครสิบดีใจโอ้สมองก็กดีใจแห้งบ่คิดบ่กฝันว่าฮัตชิได้มากค่ะทุกคนเพราะว่า แบบมันคืดเลยนะว่างิีเลยมากเพราะว่ามันแบบเบิึงคือแบบมึมีทางเป็นไปได้จะบอกว่าเพราะว่ามันหนักเนี่ยขาดใจายคือสิหลายแบบเขาเลยแบบคนหาบ้านนอกซ่บเลยเงินเดือนดังสองสามพันเนาะว่าตันก็ได้ซะเขาเลมัมีเงินเดือนแบนี้เนาะก็เลยไม่ได้คิดจะคนละบาทซีอาได้มาซีเคนนี่อะนะจะเด้มาหนีมาเที่ยวแต่ทมาไซชุดไทยแบประมาณนี้ค่ะแล้วก็ถือว่าไม่ได้คิดว่าได้ตันเลยประมาณนี้เนาะ โดยน้องลาคิมี่สาวสว่างกันจะได้ขอจุกใบเพียนคำนี้ซ่าเนาะเอาไว้พอ,อกันในในคิดหนาเนะาะสำหรับคินี่แต่หาว่าสาวสว่างอิจฉาผิดพลาดหรือว่าบอยังผิดพลาดก็ต้องก,กลับเราขอใครหลายๆเด้อโดยมาขอดรงนี้สาวสว่างกันจะได้ขอ,ขอ,อกลับคือสบายดีบ๊ายบาย,บาย